เอามาดู คู่ต่อไปนะครับ SAOARTIST เจอกับสหายลีโอ สหายลีโอนี่อยู่ในชุดสีน้ำเงินนะครับเอี่ยมสีน้ำเงิน แต่ผ่านหน้าประตูมาแล้วกับเบ็กขวา ขวาขยับเก็บขึ้นมามันแดนกลางไม่สวยครับสำหรับ ลูกนี้โอ้โหจ่ายย้อนหลังเพื่อนมานิดเดียวสำหรับ สหายลีโอ เดี๋ยว SAOARTIST ทุ่มสั้นขึ้นมา เคาะหนึ่งสอง มองไปทางขวา ขวายิงยัดลูกนี้ผู้สาตูโอ้โหต้องเซฟออกหลังไปครับ แล้วโยนยาวขึ้นมา พักอกลูกนี้ มาที่แดนกลางแล้วแม่ SAOARTIST เนี่ยดีดมาทั้งกลับซ้าย โดนสกิดบอลค้างไว้ก่อนนะเนี่ยลูกทุ่มอยู่ครับสำหรับ SAOARTIST ขึ้นมาสหายลีโอ วางโอ้โหโดนปั๊มบอลจังหวะนี้แล้วยกไปที่ อ่าลูกนี้ผู้ตัดสินว่าใช้มือดันด้านหลังนะครับ เป็นสหาย ลีโอได้เป็นลูกฟรีคิกไปครับ ลองยัดตัวลูกนี้โอ้โหภาวะอุ้ยตกไปทีเออ SAOARTIST ตั้งแต่เคลียร์ขึ้นมา เอาละเคลียร์ขึ้นมาบอกเพื่อนเฮ้ยบังกูทำไม ดึงมาแถวสองโอ้โห นี่ครับ SAOARTIST ตามจิกสหายลีโอแกะเทคขึ้นมาได้แล้วกลับซ้าย สายมานี่ครับแตะหนึ่งสอง มองแล้วมันน่ารักน่าลูกยิงโอ้โหลูกสาวตัวนี้ตกออกมาเลยครับโอ้โห โดนยาวๆไป SAOARTIST ในกรอบเขตโทษแล้วก็เรียบ โวยโอ้โหนี่ ผู้สาประตูบอกว่า สุดปัญญาเซฟ โอ้ยิงลูกนี้เนี่ยแสดงแห้วเลยครับ เอาละสหายลีโอยังไงครับที่ยังไม่สั่งใช่ไหม
เดินให้สุดเดินให้สุด
ไอ้อะ อ้า
แล้วลูกนี้ก็ตีเสมอ แม่ รวดเร็วนะครับ นี่ครับแมตช์สุดท้ายนี่ จะเป็น ชิง แชมป์เลยครับสำหรับออสตาเจอกับของเพื่อนนะครับ ของเพื่อนนี่แข่งมาสองชนะสองนะครับได้หกแต้มครับ ส่วนออสตานี่แข่งมาสองชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับนัดสุดท้ายนี่ ต้องชนะสถานเดียว ไปไปแล้ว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 สหายลีโอแล้วยิงสันนุแล้วก็เรียบร้อยแล้วอ้าวแล้วแซงขึ้นมาแล้วโอ้โห SAOARTIST นี่บุกเพลินๆนะครับ นี่ครับสหายลีโอนะครับ แข่ง นี่นัดที่สามนะครับ มาที่ SAOARTIST SAOARTIST ยกขึ้นมาแต่ลูกนี้ เป็น SAOARTIST ได้ทุ่มครับ แต่วันนี้ผู้ตัดสินว่าไงครับ เป็นลูกฟรีคิกให้กับ SAOARTIST ครับ อยากให้เองลงไปปั่นจังเลย นู่นแหละ เขาตะข่าย ยิงยัดโอ้โห ติดกำแพงออกหลังไปครับ ฮะ เออ มาจังหวะยังไง มาที่ SAOARTIST ดีดขึ้นมาให้เซนเตอร์แบ็ก เนี่ยเซตเกมมาใหม่ครับ
เล่นดิเล่นดิ
ระวางยาวๆขึ้นมา พักอกหนึ่งสอง จิ้มแถวสองมองแล้วมากราบขวาขวาบอกหลบหลบไปแล้วกูจะสัตว์แม่ลูกนี้หลอกมาดูสวย โอ้โหสวยมาสวยงามโอ้โห ผู้สาตูนี่ต้องปัดออกหลังไป เออหลอกได้ดีครับ แต่ดีดีหลอกเองอ่ะไม่ดีเลยแต่เองต้องหลอก ไม่ใช่ฝั่งข้ามนะหลอกตัวเอง <laughs> เอาละแต่โดนสวนไม่สวนยังไงกูคลิกไว้ที่เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ดูลุมดูลุม แล้วคืนหลังมา จังหวะนี้ นี่ระแบกไม้ผู้สาวตู เคาะมาที่แดนกลางอ้าวจับจังหวะนี้ไม่ดีแล้วปล่อยเพื่อนกลับซ้ายเล่นมาได้ หนึ่งสองยังไงหนึ่งสองแล้วลูกหนึ่งสองแล้ว ลูกนี้ยังได้เปรียบอยู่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 แล้ว ยังไงเอาทีเอาทีไหลมากลับซ้ายซ้ายแล้ว ยังอยู่ มาเสาร์อาทิตย์หญิงยัด ตรงนี้ไปทัดฟเล่นของสหายลีโอหลังไป แต่ลูกแต่มุมอยู่นะครับ ยกมาโอ้โห ลึกเกินไปเสียลูกทุ่มให้ครับ สหายลีโอ ระหว่างยาวๆขึ้นมา แหมลูกนี้อ้าว แหมดูได้ครับมาที่เสาร์อาทิตย์ ตัดมาที่นั้นก็เอาละยังไงยังไงยังไงยิงเบียดเสาแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห หนีไปสามประตูต่อหนึ่งแล้วสำหรับสหายลีโอ มาที่สหายลีโอชี้แล้วเพื่อนบอกว่า ผลักอกจังหวะนี้ล็อกหนึ่งก็สองมาติดเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์วางยาวๆขึ้นมาแล้วยังไงผลักอย่างนี้หนึ่งสอง เบียดไปทีเอาแล้ว โดดปั๊มรับจังหวะนี้ฟาวไปก่อนเนี่ยโทษเพื่อนด้วยนะครับ แล้วแถวสองโค้งอ้าวลูกทุบไม่ได้ อ้อเตะยับลูกคิกมาที่ โอ้โหสหายลีโอไปแล้วไปแล้วจิ้ม แม่ติดเสาร์อาทิตย์ นี่จะจิ้มไปได้นะผ่านไปได้เสาร์อาทิตย์นะเป็นวันจันทร์เลยอ่ะ ทุ่มสั้นขึ้นมาครับเสาร์อาทิตย์ หมดกลับซ้าย ยกไม้ทียังได้ทุ่มอยู่ แล้วขยับ โอ้โหนี่หลอกหลอกแล้วโดนปั๊มมาได้ แล้ว บอลยังทันอยู่แล้วดีมาแถวสองมองยังไงจิ้มจิ้มยังไงนี่บอลได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบยกโอ้โห แม่ นี่พริ้วยกไม่ทีเพื่อนบอกโคกสวน ดีดลูกนี้ก็เรียบร้อยโอ้โห เรียบ เอ ต่อบอลกันดีสำหรับสหายลีโอ โอ้โหกว่าจะได้ดีต้องไปซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที
ที่หนึ่งมีอะไรคนนี้ไม่มี
ตรงนี้ยิงโดนผ่านหน้าประตูครับออกหลังไป ขึ้นมาสำหรับ สหายลีโอ วางยาวๆแหมโดนโขกสวนอ้าวโขกสวนไม่ดีโขกสวนไม่ดีติดสหายลีโอแล้วลูกนี้คุกคิกมาแถวสองมองยิงสัตว์นี่ทุบมา จะยิงก็ยิงไปแม่ลูกนี้เพื่อนยังเซฟไม่ได้ เดี๋ยวทุ่มขึ้นมาครับสายลีโอ ขึ้นมาที่สตาร์แบ็ก อ้าวโดนคุกคิกแล้วแล้วยังไง ไปแฮนด์บอลก่อนครับ เดี๋ยวทุ่มขึ้นมาอ้าวดีดไม่ดีครับ มา สหายลีโอมาที่แบ็กซ้าย นี่ครับซ้ายนี่ยกยาวๆขึ้นมา ดีดเอามึง ดีดโอ้โห เพื่อนบอกว่ามึงดีดให้มันเข้ามึงดีดยังไง มา SAOARTIST ไหลมากลับซ้าย สายโยก สายโยกแล้วไหลมานี่ดีดมาให้เพื่อนดีเพื่อนที่แล้วลูกนี้ยังไง นี่ครับโอ้โหใช้ร่างกายที่ใหญ่บิกพิงพิงแล้วลูกนี้แล้วได้ฟาวไป อ้าวใครโดนใบแดง บอลสมัดไง เอาละลูกฟรีคิกของ SAOARTIST ปั่นโอ้โห ไม่โค้งเลย จบจบแมนยูจบนะจะโทรหาปู่อ้อยละ
ไป
โอ้โหในขวายังไงพาวโอ้โห แล้วออกบอลมาทางด้านกลับซ้าย ซ้าย ตัดมาที่เซนเตอร์แบ็กแหมหนึ่งสองดีดไปที่แหมแต่บอลก็ติดอยู่นะสำหรับSAOARTISTไปแล้วSAOARTISTยังไง โอ้โหนี่คุกคิกไว้ที่ นี่ผิวนะครับยิงแหม
เฮ้ย
ได้ลูกแต่มุมไปนะครับสหายลีโอ ยกมาโคกสวน ไปแล้วSAOARTISTยังไงไปแล้วไปแล้วไปเลยทั้งกลับซ้าย โอ้โหซ้ายนี่ มันจังหวะมันดีเลย์ช้าไปหน่อย หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาแล้วใจมันก็ขวา มาที่จะอ้วนอ้วนครับซัดอย่างเดียวเลยโอ้โห มาที่สหายลีโอยกไปกราบขวาไม่มีอะไร เอาละSAOARTIST SAOARTIST SAOARTISTเบียดบังเบียดบังหลบไปหนึ่งสองไปหนึ่งสองไปหนึ่งกลับซ้าย ซ้ายต้องดีดดีดไปดีดมา ดีดมาไม่มีใครครับ โอ้โหนี่เอาลูกเดียวจะทำไงโอ้โหจับบอลแรงไปครับแม่SAOARTISTปาดมาทั้งกราบซ้าย สายโยก นี่โยกหลอกไปหลอกมาอ้าวโดนแย่งบอลไม่ได้ เอาละสหายลีโอแก้ตัวไปได้ไม่ได้แม่มาติดSAOARTIST SAOARTISTเดี่ยวยังไงระวัง <laughs> นี่ระวังแล้วบอกยิงโอ้โหเจอเซฟอีกแล้ว เออ อ้าวโหนี่ บอกนอนรอกูนอนรอแล้ว เออตรงนี้จังหวะออกบอลไปครับนี่ครับขอโทษครับเพื่อนๆครับ นี่ครับSAOARTISTปั่นโค้งมาสับทุบทุบ แม่ มาแบ็กซ้าย สายโยก โอ้โห ดูเพื่อนนะครับ เบรกได้เบรกนิดนึงครับพรุ่งนี้พวกเองทำงานนะเว้ย <laughs> เออนี่ครับเตะขึ้นมาครับ มาที่SAOARTIST ดึงครึ่งครึ่งมาตึงแบ็กซ้าย ตบไว้ปีกซ้าย นี่แบ็กซ้ายที่ แบ็กซ้ายวางยาวๆขึ้นมาแม่ติดเซนเตอร์แบ็กแล้วเตะเคลียร์ทิ้งตัวเดียว แล้วไปซ้ายที จะพลิกตัวแล้วลูกนี้โดนสกัดออกข้างเลย ทุ่มขึ้นมา มงยัดขึ้นมาเข้ามาติด เอาละมาลูกนี้ดักมาได้ที SAOARTIST ไม่ยอมง่ายๆครับ เออลูกนี้ได้ฝ่าไปก่อนครับ เอ้ยเอ้ยอะไรตูน <laughs> มาที่ เอาครับ ตักขึ้นมาสายเรือ แหมเข้ามือผู้รักษาประตูครับแหมผู้รักษาประตูวันนี้ดีครับ โอ้นี่หลอกหน้าเท้าแล้วหนึ่งสองแล้วแม่ นี่หลอกอีกที ลักไปทีครับสำหรับ สายเรือตกขึ้นไปที เอาละสามต่อหนึ่งหลบมาทางด้านยิงยัดติดบล็อก หยอดไปแล้วเพื่อนโอ้โห หักอกอีกที แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับแม่เป็นแต่ว่า